เดินดีๆหน่อยนะจ๊ะคุณป้า โหสาวลาวเลยจ้ะคุณป้าสาวลาวเลย
จับลาวอะดิ
สาวลาวเลยค่ะคุณป้า
บอกให้จับลาวลงมาจับ
สาวลาวสาวลาว
สาวลาวนี่ตอนลงไม่ยังคิดว่าคอยถ่ายตอนขึ้นหนูน่าดู
ตอนเนี้ยสาวลาวสาวลาว ไปเลยเดินลงไปเลยไปสัมผัสใกล้ๆ
สาวลาวสาวลาว คอยดูสาวตอนขึ้นอ่ะ ไปไหนไปที่น้ำตกเหรอ
ค่ะ ไปดูน้ำตกใกล้ชิดที่สุด
ก็เห็นตั้งเมินแล้ว
มาแล้ว ผู้พิชิตน้ำตก ซาดิด ซาดิดนะฮะไม่ใช่ซาดิด โอ้โหเดินดีๆนะคะ ตอนนี้ รู้สึกน้ำจะน้อยไปหน่อยนะคะ ก็จะเห็นน้ำตก ไม่มากสักเท่าไหร่ แต่ก็ในบริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่ ชุ่มฉ่ำเลยทีเดียว
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วพอ
อ้าวค่อยๆขึ้นนะคะคุณป้า
ค่ะ
<laughs>
สาวเราของเราดีอยู่แล้ว
ค่อยๆสาว
เฮ้ยแม่ลื่นป่ะตรงนั้นอ่ะ